สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะอัดหน้าจอใน iPhone ค่ะโดยที่เรานะคะไม่จำเป็นจะต้องโหลดแอปพลิเคชันใดๆเลยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถอัดหน้าจอได้ผ่าน iPhone ค่ะโดยวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกทั้งวิธีการอัดหน้าจอนะคะที่เป็นอัดหน้าจอเฉยๆนะคะกับอีกวิธีหนึ่งค่ะที่เป็นการอัดหน้าจอนะคะแล้วก็ให้มีเสียงเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะหรือว่าถ้าใครเนี่ยเปิดแถบหน้าจอมาแล้วเฮ้ยทำไมถึงไม่มีเครื่องมือบันทึกหน้าจอเลยนะคะก็เดี๋ยวพลอยจะมาบอกกันในคลิปนี้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็นี่นะคะเวลาที่เราเลื่อนลงมาแบบนี้นะคะทุกคนจะเห็นไหมว่าเครื่องมือตรงแถบด้านล่างโซนเนี้ยคือมันนะคะจะไม่มีการบันทึกหน้าจอนั่นเองนะคะซึ่งเวลาที่เราจะเปิดตัวบันทึกหน้าจอให้มาอยู่ที่หน้าตรงนี้นะคะทุกคนก็ให้เรานะคะทุกคนเข้ามาที่การตั้งค่านั่นเองค่ะพอเราเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วใช่ไหมคะทุกคนให้เรานะคะหาคำว่าศูนย์ควบคุมนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะแล้วก็กดเข้าไปได้เลยหลังจากที่เรากดศูนย์ควบคุมแล้วค่ะทุกคนจะเห็นไหมคะที่เป็นเครื่องมือลบทั้งหมดนะคะทุกคนจะเป็นเครื่องมือที่มีอยู่ในหน้าจอหลักของเราค่ะเครื่องมือที่เป็นตัวบวกตัวนี้นะคะก็คือยังไม่มีนั่นเองนะคะซึ่งเราสามารถมากดบวกได้ค่ะอันนี้นะคะของพลอยเนี่ยพลอยจะทำการบันทึกหน้าจอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลอยจะกดบวกการบันทึกหน้าจอเพิ่มเข้าไปค่ะนี่นะคะทุกคนจะเห็นไหมมันจะขึ้นไปอยู่ที่ตรงลบแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะทุกคนเราเลื่อนออกได้เลยนะคะแล้วก็เลื่อนดูตรงแถบเครื่องมือค่ะนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าจะมีตัวบันทึกหน้าจอเนี่ยเข้ามาอยู่แล้วค่ะเวลาที่เราต้องการบันทึกนะคะก็นี่นะคะเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะเริ่มทำตัวแรกให้ดูนะคะเป็นการบันทึกแบบบันทึกหน้าจออย่างเดียวนะคะทุกคนก็ให้เราเลื่อนลงมาเลยค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะกดไป1ครั้งได้เลยค่ะจะขึ้นนะคะมาเป็น3 2 1แบบนี้นะคะแบบนี้ค่ะคือมันเริ่มบันทึกหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหรือว่าถ้าเราอยากเช็คเพื่อความชัวร์นะคะทุกคนด้านบนมันจะมีแดงๆอยู่อันนี้คือบันทึกอยู่นะคะทุกคนแล้วก็เลื่อนดูเลยนะคะนี่นะคะเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือพอบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเวลาที่เราอยากหยุดค่ะทุกคนให้เราไปที่ตัวแดงๆตัวนี้นะคะ กดไปเลยนะคะแล้วกดเนี่ยการบันทึกหน้าจอนะคะก็คือให้เรากดหยุดนั่นเอง นี่นะคะทุกคนมันก็จะขึ้นไปแล้วว่ามันบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะตัวคลิปวิดีโอนะคะมันก็จะไปอยู่ที่รูปภาพของนี่ค่ะตัวคลิปวิดีโอนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะก็นี่นะคะคือคลิปที่เราอัดไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะทุกคนเวลาที่เราอัดเนี่ยมันจะขึ้นหน้าหลักอยู่เหมือนเดิมนะคะเนี่ยทุกคนมันจะขึ้นหน้าหลักตัวเนี้ยตั้งแต่เราอัดตอนแรกเลยนะคะซึ่งถ้าใครไม่ต้องการในส่วนนี้นะคะก็สามารถไปตัดทิ้งได้นี่นะคะก็คือคลิปที่พลอยอัดไปเมื่อสักครู่นี่นะคะคือคลิปแรกนะคะอันนี้เนี่ยมันจะไม่มีเสียงเลยนะคะทุกคนเป็นการแบบบันทึกหน้าจออย่างเดียวนะคะแบบนี้คือแบบที่พลอยใช้ในทุกๆคลิปที่พลอยอัดเลยนะคะทุกคนเป็นการบันทึกหน้าจอเอาไว้นะคะโอเคค่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบวิธีแรกนะคะต่อไปค่ะทุกคนเราไปดูกันแบบวิธีที่2กันได้เลยนะคะสำหรับวิธีที่2นี้ค่ะจะเป็นวิธีที่ให้เราเนี่ยกดบันทึกหน้าจอนะคะแล้วก็จะเก็บเสียงด้วยค่ะซึ่งเสียงเนี่ยก็สามารถเก็บได้ทั้งเสียงจากภายนอกที่เราพูดออกไปนะคะหรือว่าจะเป็นเสียงจากในตัว Facebook IG ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะวิธีการนะคะก็คือกดเลื่อนลงมาเหมือนเดิมเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเมื่อกี้เนี่ยเราให้กด1ครั้งใช่ไหมคะอันนี้เราให้กดค้างค่ะทุกคนกดค้างไปที่ตัวบันทึกหน้าจอได้เลยค่ะหน้าตาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะให้เราเนี่ยกดคำว่าไมโครโฟนค่ะจากปิดอยู่นะคะให้กดเป็นเปิดค่ะพอเริ่มบันทึกแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวพลอยจะลองพูดนะคะ
1 2 3นะคะพร้อมกับการเลื่อนหน้าจอไปด้วยแบบนี้นะคะทุกคนหรือว่านะคะอีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการอัดเสียงตัวเราเข้าไปค่ะทุกคนแต่ว่าอยากให้เสียงไอตัวที่เราเปิดอยู่เนี่ยมันมีอยู่ด้วยนะคะทุกคนเนี่ยก็
Oh, you see this guy?
ซึ่ง
See this guy?
เวลาที่เราไปเปิดคลิป
Number one bullshit guy.
ดูเนี่ยคือเสียงมัน ก็จะดังมาก
He do the we.
เนี่ยคืออันนี้นะคะมันจะ
Oh, you see this guy?
บันทึกเสียงตัวนี้อยู่
See this guy? Number one bullshit guy. He do the we. โอ้โห Oh, you see this guy?
หรือว่าเวลาเรา อยากพูดแทรกเนี่ยเสียงแทรกเรามันก็จะ
See this guy? Number one bullshit guy.
เข้าไปด้วยนะคะทุก คน
He do the we.
โอเคค่ะ แล้วเวลาที่เราอยาก
Oh, you see this guy?
กดหยุดนะคะ
See this guy?
ทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวแดงๆค่ะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็กดหยุดนั่นเอง โอเคค่ะเดี๋ยวพลอยนะคะจะไปเปิดให้ทุกคนดูนะคะว่าเสียงที่เราอัดมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
บันทึกแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวพลอยจะลองพูดนะคะ1 2 3นะคะพร้อมกับการเลื่อนหน้าจอไปด้วยแบบนี้นะคะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือวิธีการอัดหน้าจอนะคะง่ายๆเลยนะคะของ iPhone เนี่ยที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้นะคะโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องโหลดแอปพลิเคชันใดๆเลยนะคะก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะวิธีเปิดอะไรพลอยก็บอกไว้หมดแล้วนะคะทุกคนก็ไปทำตามกันได้นะคะก็สำหรับวันนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะทุกคนก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะอาจจะเกี่ยวกับ iPhone หรืออะไรก็ได้นะทุกคนพลอยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆกันนะคะก็บอกกันไว้ได้ในช่องคอมเมนต์นะคะทุกคนโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย